สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ พบกับผมเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับผม วันนี้ออกล่าเฉลยกับเจ้าเสน่ห์ริมปิงพูดผิดสิ ไม่ใช่นะครับ <laughs> วันนี้ออกล่าเฉลยกับเจ้าหลิ่วสมพรนะครับ เป้าหมายของเราคือ2กุกนะครับ เหมือนจะมีคารมแล้วก็เรียกลงกุกด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนฟังเสียงนะฮะ นะครับ มีหลายตัวอยู่นะครับ นี่ นู่นก็2กุกนะ ตัวหมายของเราในบินมาอยู่ตรงกลาง สวนนั้นนะครับ ซึ่งเมื่อกี้มันขันอยู่บนนี่นะฮะต้นจามจุรีนี่ ผมเดินมามันบินออกไปทางนู้น เดี๋ยวลองดูนะ จะได้ไหมนะ เข้ายากเหลือเกินนะครับตัวนี้ เป็นร่องน้ำนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ว่าเข้าไปได้ไหมนะครับพี่เพื่อนๆครับ เข้าไปข้างในไม่ได้นะครับ บนต้นจามจุรีนะครับ เพราะว่ามันรกนะครับ และมีร่องน้ำนะครับ ผมก็เลยใส่พุ่มเตี้ยๆนะครับ จามจุรีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีพุ่มเตี้ยๆอยู่ด้านล่างครับ มีเถาวัลย์คุมอยู่นะครับ ผมก็เลยวางไปข้างบนครับ สูงประมาณ2 เมตรนะครับ เดี๋ยวเรา ฟังคลิปเสียง นกป่าไปด้วยนะครับ2กุกอาชีพเนาะ นะ เสียงก็อาจจะเบาแหละครับ ไม่เหมือนช่องอื่นๆนะครับ เรื่องของความคมชัด ภาพและเสียงอาจจะ ไม่ดีเท่า ค่ายอื่นเนาะ นี่ นะครับมีคารมอยู่ข้างในตัว นะครับ น่าจะคารมขัดเนาะ นกต่อไม่ขันเลยครับผมให้วางเตี้ยไปหน่อยนะครับ เนี่ยคารมอยู่ข้างใน น่าจะเป็นบ้านเขาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยดูก่อน เอาละครับนกต่อขันละ เอาละครับตีตะไลมาแล้วครับ ตีตะไลมาแล้วสองกุก อยู่ข้างบน เอาพี่เพื่อนครับว่าจะย้ายหมายนะครับ แต่นกป่าบินจากไหนมาไม่รู้นะฮะติดไปเรียบร้อยนะไม่เห็นภาพกีฬามันๆเลยนะฮะ พะเนียดบิดไปทางนู้นเลยนะฮะชานมันนะ ชานบิดไปทางนู้นเลย ไม่รู้มันมายังไงนะครับแป๊บเดียวนะครับติดไปละนะครับ มาไม่บอกไม่กล่าวอีกแล้วนะครับ เอ้ย นี่ เดี๋ยวเรามาดูตัวดูลายกันนะครับผม มันบินเข้ามาอีก 2-3 ตัวนะครับ ก็คือ อยู่ข้างบนต้นนะครับจามจุรีนะครับพี่เพื่อนๆครับข้างบนนะครับสูงๆอย่างเงี้ย นะครับมันก็ไม่ลงมานะครับตัวสองกุกสรุปคือไม่ใช่ตัว ไม่มีคารมนะตัวสองกุกนะฮะแต่น่าจะเป็นตัวข้างในนะครับ ที่ มีคารมนะครับปล่อยคารมอยู่ข้างในนะฮะ เดี๋ยวเราลองตามเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวต้องถามเจ้าของสวนก่อนนะครับว่าเขาอนุญาตหรือเปล่านะครับเนาะ พอดีเราก็เข้ามาตามตอกซอกซอยนะครับ ตามไร่ตามสวนนะครับไม่ใช่ในหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้นะครับ เอานกป่าติดและดิ้นอยู่ในนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ว่าจะสวยประมาณไหนไม่สวยยังไงนะครับ จุดดีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับหรือว่าจะมีตำหนิอะไรหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวมาลงมาดูตัวดูลายกันนะฮะ นี่นะครับพี่เพื่อน ลงมาแล้วนะครับ ก็ร้องอุ๊กอุ๊กอุ๊กนะครับเมื่อกี้ เอ๊ะมัน ก็คืออย่างนี้พี่เพื่อนนะครับ อย่างนี้ ผม ตั้งไว้บนนี้นะครับบนพุ่มนี้นะฮะ นกป่าก็บินขึ้นมานะครับตัวแรกบินขึ้นมาก่อนตัวที่คิดว่าจะเป็น คารมนะโฟกัสที่คารมก่อนนะครับเป็นสองกุกนะครับก็คือตัวหมาย เหมือนจะมี นะครับ แต่มันไม่มี <laughs> นะครับก็คือ ผมขี่รถผ่านนะครับได้ยินมันขันอยู่บนต้นเนี้ย นะครับ แล้วก็ทีนี้เอ๊ะ เหมือนจะมีคารมก็เลย จะต่อเอาไล่ออกไปนะครับก็คือบินไปฝั่งนี้ แล้วพอดีว่าจะขึ้นบนเนี้ยมันขึ้นไม่ได้ก็เลยเอาขึ้นตรงจุดนี้นะครับพี่เพื่อน พอนกต่อขันได้ไม่กี่คำนะครับมันก็ตีตะไลขึ้นมา <laughs> ล่อนมาอย่างนี้แล้วก็ อยู่ข้างบนไม่ลงมานะครับพี่เพื่อนครับ แล้วก็จะมีบินตามขึ้นมาอีก2ตัวก็เป็น3นะครับเนาะหรืออาจจะอยู่ในพุ่มแล้วอีกสักตัวหนึ่งเป็น4หรือเปล่าเนี่ย นะครับก็เรียกอยู่ นะครับเรียกไปเรียกมาอยู่นะครับก็ไม่ขัดไม่หนุนนะครับ นกต่อก็ ขันแล้วก็หยุดเดินไปเดินมานะครับเนื่องจากมันเตี้ยนะครับคอนที่วางนี่มันเตี้ยนะครับ ก็ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับลีลามันหรือเปล่านะครับก็เป็น ไปได้หมดนะครับ ผมก็ว่า นกนี่ไม่มีคารมก็ว่าจะพอละไม่เอาละ กำลังจะปิดกล้องนะครับพี่เพื่อนๆกำลัง จะเก็บขาตั้งแล้วครับก็เลยว่าจะลองเข้าไปตามมีตัวข้างใน พอ คิดอย่างนี้นะครับ ก็ บินจากฝั่งนู้นมาเหมือนกันนะครับแล้วก็มาล่อนลงมาอย่างนี้แล้วก็ขึ้นมาติดเลยปั๊บเลยนะครับ ผมก็ว่า ตอนนี้ผมก็ได้ยินไอ้คารมไม่ได้ยินแล้วนะ มันอยู่ไหนซะแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะ รอฟังนะครับพี่เพื่อนๆรอฟังดูก่อนว่า มันยังอยู่ที่เดิมไหมหรือยังไงนะครับอาจจะฟุกได้ตัวนี้หรือเปล่านะครับมันก็ไกลอยู่นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นะ เดี๋ยวก่อนฟังดินนะลูกเฮ้ย เพื่อไปเลี้ยงลูกจะไปฆ่า เนี่ย จากพุ่มนี้นะพุ่มเนี้ย นี่ที่มันเกาะก็คือนี่นะครับต้นนี่อะไรนะหูกระจงป่ะ หรือว่าจามจุรีนะครับตรงนี้เหมือนจะอยู่บน หูกระจงตัวเนี้ยแล้วก็บินล่อนมาเงี้ย นะหรือเปล่านะครับมันก็เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะฟังดูก่อนพี่เพื่อนๆ นะครับว่า นกนั้นจะยังอยู่ที่เดิมไหมหรือยังไงนะครับ โฟกัสที่คารมก่อนนะครับสองกุกนี่เราไม่อ่านละนะครับเราไม่ ต้องไปโฟกัสแล้วนะ สนใจแต่หลิ่วแล้วก็สามกุกเท่านั้นนะครับนกขันโยนนะครับ สองกุกอะไรพวกนี้นี่จะไม่เก็บละนะครับ จะไม่ขอโฟกัสละ จะโฟกัสเพียงแต่หลิ่วหรือ สามกุกหรือนกคารมนะครับพี่เพื่อน ตัวนี้นี่ตัวเมียหรือเปล่านะครับ มันจะบังเอิญอะไรที่ว่าจะได้ตัวหมายเลย ก็ไม่ใช่หรอกนะ แต่หน้าตาพี่เพื่อนดูครับ บ้านผมเรียกว่าหน้าหนานะครับหน้าหนาตาฮึกนะครับ คมเข้มดีนะครับ นี่ เสี้ยนสอมีนะครับบางๆเสี้ยนสอมีบางๆแต่ที่ว่าตัวเมียนี่ไม่ใช่อะไรจับดูมันนุ่มๆนะครับ ครับนิ้วอะไรไม่พิการเนาะ นกตามทุ่งนาพี่เพื่อนเนี่ย สายทุ่งนา ลายหลังก็ เขาเรียกว่าอะไรขี้เหล็กหรือเปล่า นะครับ บางทีบางครั้งผมก็พูดไม่ถูกนะ พี่เพื่อนพอมีความรู้ก็ สามารถแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้นะครับ ตะเกียบก็ ไม่ชิดแล้วก็ไม่ห่างนะครับ ไม่ห่าง แข็งนะครับแต่ก็ไม่ชิดนะครับ แต่ก็ทิ่มนิ้วนะครับ นับหางก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันเหมือนมันหลุดไปนะเพื่อนๆดูว่า เหมือนยังเป็นหางเก่าอยู่ไม่ใช่หางใหม่นะครับ ดู หัวใหญ่นะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวเราดูหมายต่อไปแล้วกันนะครับเนาะก็คือคอนต่อไปแล้วกันเนาะว่าอัน เข้าไปต่อได้ไหมตัวคารมนะครับ ผมก็ฟังอยู่นะครับไม่รู้มันจะได้ยินเข้ามาถึงในกล้องไหมนะครับตอนมันปล่อยคารมอ่ะ โหผมก็ฟังอยู่ตลอดนะครับ แต่ตอนนี้มันเงียบไปแล้วนะครับ ตัวนี้ติดปุ๊บเงียบไปเลยนะครับ มันเวลามันไล่เลี่ยกันเลยนะครับที่มัน จะใช้ตัวนี้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีก นะครับพอมีเวลาอยู่นะฮะ นี่นะครับพี่เพื่อนๆครับนี่โคนเศร้าผมนะครับ ก็เสียบขึ้นไปบนต้นมะม่วงนี่ ครับ ไม่ได้เห็นลูกกระโจมนะครับพี่เพื่อนๆน่าจะตำแหน่ง พะเนียดก็น่าอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับว่าจะ มีตัวคารมมาเข้าไหมนะครับฟังแต่เสียงพอเนาะ เพราะว่ามันก็รกอยู่นะครับขออนุญาตเจ้าของสวนเข้ามานะครับเข้ามาต่อ ดูกันนะครับว่าจะมีตัวคารมขันอยู่นี่หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเข้ามาร่วมมาตีนกต่อไหมนะครับจะได้ตัวไปเลี้ยงไหมนะครับลุ้นกันนะครับ นี่ ประมาณนี้ บอกว่ามันย่ำแล้วก่อนนะ เกิดเป็นได้ของเนี่ยตัวไก่
พวกนี้
โอ้โหเยอะยากเลย
พวกนี้
ครับแล้วเขาปั่นมาไว้นะแต่อยู่ในหันในเครื่องห้อนนั่นน่ะ เพราะว่าเลี้ยงหลายเครื่องต้องมีลูกน้องกันเนาะ ฮะ
แล้วก็น้องหนึ่ง
ยังของเขาเนี่ย อัน มันเขาเตะอ่ะ คือสมมติว่าอย่างเช่นว่าเขาเตะเขาแล้ว 5 นาที แปลว่าเขาพอแล้วมันเจอปลอมบอก เขาเตะลวดนี่นะ ที่ตัวนี้ยังแบบมาอ่อนไปหน่อย ก็เอาลงจาก ประมาณนั้น เนาะ ตัวคืนต้องการของน้ำดิบนะฮะเขาเยอะเนี่ยนี่
โควิดมานึกว่าโควิดหายไม่มาเหมือนกัน
มาหนูเหมือนจะว่า โควิดมามันที่ว่ามาเสียแค่ไก่เขานี่ว่าเสียทั้งหมด มันแค่แบบของเขาเปลี่ยนแค่ของเล่น มันแค่ของกินแล้วก็เข้าอยู่ก่อนของจะเล่นของมีแค่ตาไง เนี่ย เงินหมื่นมา มาน้ำจะมาท่วมหอย แต่ที่เอาเงินตรงนี้มาอยู่ในระบบอยู่ใน ตลาด
ส่วนผมเนี่ยคือข้าวสอนเขา ที่ผมไม่ ที่ เราหา ก่อนผมที่มีผมไม่
แล้วก่อนฮัลโหล
ถามดูผม ตามตอนนั้นเราเรื่องว่า คือเลยจะ
แล้วก่อนไอ้นี่ ผักเก็บได้ก็ เนาะไอ้ที่ภาษา ที่บนไปหมด
ตัวปลอมตัวภาษา
เนาะนี่แหละ โอ้ไปคือเป็นหมด
มีเนี่ยมีที่ตัว
มา
เอาหมดแม่เอาหมดเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ ที่เดี๋ยวอีไป
แล้วยังสอนที่เอาแล้วยี่กี่แล้วยี่กี่ เอาเข้าม่วงเลย เดี๋ยวตกให้ได้
ครับมันก็พอดีอยู่นะถ้าเฮงอย่างนี้นี่คือ ไกลเลย นะครับนานพอสมควรนะครับพอดีก็ได้ยินคารมมาหนึ่งชุดหรือว่า2ชุดนี่แหละก็ถือว่า
ก็ยังยองเขาก็
น่าจะใช่ตัวนะครับผมเดี๋ยวเรา
เป็นหัว
ลองดูตัวดูลายก่อนนะครับผมว่าจะสวยประมาณไหนนะครับ
ยินเลยว่า
นี่นะครับพี่เพื่อน ลงมาที่รถแล้วนะผมก็แวะคุยกับเจ้าของสวนนิดนึงก็ขอบคุณเขานะครับที่อุตส่าห์ให้เข้าไปต่อนะครับก็เป็นสวน ลำไยสลับกับ ฝรั่งนะครับเนาะฝรั่ง หรือ บ้านผมเรียกว่าบักกล้วยนะครับบักกล้วยกานะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่จะเรียกอะไรเนาะ นี่ ก็น่าจะใช่นะครับเสียงประมาณนี้นะ คารมนะ มันก็ปล่อยมาให้ฟัง1ชุด2ชุดนี่แหละ ชุดหนึ่งไม่ก็สับไม่เยอะนะ เมื่อกี้แต่ว่าตอนที่ผมอยู่ข้างนอกอะ ตอนได้แต้มแรกอะ ก็ได้ยินอยู่นะขันอยู่ข้างในเนี่ยนะครับน่าจะเป็นนกโยน2กุกนะครับตัวนี้ อันนี้เท่าที่ คร่าวๆเนาะ ฟังดูเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปลุ้นอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราแกะออกมาดูรายละเอียดนะครับดูแล้วตัวจะใหญ่ๆยาวๆอยู่นะตัวนี้นะครับ นี่นะครับพี่ๆเพื่อนครับโอ้โห เซอร์ไพรส์สุดๆพี่เพื่อนดูครับ โอ้ยนก อะไรจะขนาดนั้นนะครับพี่เพื่อน พิการ นกพิการนะครับ ข้างขวาเหลือ3ภาพไม่โฟกัส ข้างขวาเหลือ3ข้างซ้ายเหลือ4 3 ครึ่ง โอเคนะครับผมตัวใหญ่มากนะครับนกตัวนี้ ตะเกียบ ไม่ถึงกับชิดแต่แข็งนะครับเหมือนตัวแรกนะครับ มี11นะครับหางน่าจะหลุดไปเส้นหนึ่งฮะตรงที่เว้าไปนะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นลักษณะเด่นนะครับกว่าตัวอื่นๆนะครับก็ถือว่าเป็นปกติมาตรฐานนะครับ นอกจากนิ้วที่กุดด้วนนะครับพี่เพื่อนๆโอ้ยนกตัวใหญ่ที่สุดเลยตัวนี้นะครับ สุดๆนะครับ เต็มไม้เต็มมือและแน่นนะครับไม่ใช่ว่าใหญ่และนุ่มนะใหญ่แน่นๆเลยนะครับ สวยนะครับติดตรงนี้แหละ I love you นี่แหละเนี่ย นิ้ว I love you เนี่ยเห็นไหม <laughs> ต้องพิจารณาดูก่อนนะครับผมจะเลี้ยงดีไม่เลี้ยงดีเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหมายต่อไปแล้วกันนะครับผมอุ้ยอย่าดิ้นแรง หลุดออก ลีลานะครับกว่าจะโดดคอนนะครับ
สำหรับวันนี้ขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้กับช่องของเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่ด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ